ดูข้อนี้นะครับ กราฟของระบบสมการ ปกติแล้วกราฟเส้นตรงเนี่ยนะครับ ถ้ามีสัมประสิทธิ์เป็นบวก นะครับ สัมประสิทธิ์หน้า x เป็นบวกเนี่ย ก็จะเอียงไปทางขวานะครับ กราฟก็จะเอียงแบบนี้ แต่ถ้า สัมประสิทธิ์หน้า x เป็นลบ กราฟก็จะเอียงแบบนี้ เช่นอันเนี้ยนะครับ เป็นลบ กราฟก็จะเอียงอย่างนี้ เพราะฉะนั้น สมการเอียงแบบนี้นะครับ เอียงไปทางซ้ายแบบนี้ ก็ต้องดูเฉพาะ ก็จะเลือกเฉพาะสมการที่หน้าสัมประสิทธิ์หน้า x เป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแต่ข้อกอกับข้อ กกับคนะครับ อันนี้เป็นลบได้ยังไง ลองเปลี่ยนรูปนะครับ y เท่ากับย้ายข้างไปนะครับ ก็เป็นลบ สอง x บวกสี่ นะครับ นี่ก็ลบ สอง x นี่ก็ลบ สอง x นี่ก็เช่นเดียวกัน ส่วนข้อขอไข่กับงองูนี่ไม่ใช่แน่นอนนะครับ กราฟไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ตัดข้อขอไข่กับงองูออกไป ครับ โอเค ทีนี้ลองแทนค่าดูนะครับ จุดที่เราเห็นนะครับมีสี่จุดนะครับ ก็คือจุดนี้ สอง ศูนย์ จุดนี้ ศูนย์ สี่ จุดนี้ลบสอง ศูนย์ ลบสองนะครับ ศูนย์ ลบสอง แล้วก็จุดนี้ลบหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ลองแทนค่าดูนะครับ เอา สอง ศูนย์ แทนดู x เป็น สอง สอง ลบสอง เป็นลบสี่ ลบสี่ บวกสี่ เป็นศูนย์ ใช่นะครับ ลองเอา ศูนย์ สี่ แทนดู x เป็น ศูนย์ คูณกันเป็น ศูนย์ บวกเป็น สี่ อันนี้ถูกต้องคือกราฟเส้นนี้ ลองดูนี้บ้างนะครับ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ ลองเอา x เป็น ศูนย์ แทนดู ศูนย์ ลบสอง ศูนย์ แทนเข้าไปนะครับ ได้ ศูนย์ แต่ y ได้ลบหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ตรงกับกราฟนี้ มาดูคอควายนะครับ เอา ศูนย์ แทนนะครับ ศูนย์ คูณลบสองได้ ศูนย์ ลบสอง y ก็ได้ลบสองนะครับ ได้ตรงนี้ ลองเอาจุดนี้แทนบ้าง x เป็นลบหนึ่งแทนเข้าไปนะครับ ลบหนึ่งคูณลบสอง เป็น สอง สองลบสองได้ ศูนย์ ตรงกับข้อนี้ เพราะฉะนั้นตอบคอควายนะครับ ข้อนี้ไม่ได้เขียนวิธีทำเยอะนะครับ ลองเช็คดูนะครับ ลองเอาตัวเลขแทนเข้าไป ในสมการนะครับ เราดูว่า ข้อไหน เป็นจริงนะครับ ลองเช็คดูครับ